ในค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นค่ำคืนที่เราทั้งหลายมีความชื่นชมยินดี เพราะเหตุว่าพระเจ้าได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ได้บังเกิดมาในเนื้อหนังเพื่อไถ่บาปเราทั้งหลายนำการคืนดีมาถึงชีวิตของมวลมนุษยชาติที่ได้เชื่อพึ่งและเชื่อศรัทธาในพระองค์ เราผ่านการร้องเพลงคริสต์มาสมาก็หลายเพลง เราได้ยินคำเป็นพยานจากเด็กเล็กๆที่ได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวพระเจ้าช่วยเขาให้เขาได้พบกับเงินที่หาย เราได้ยินประสบการณ์ของผู้ใหญ่ ในโบสถ์ของเราที่ได้เป็นมะเร็งมาหลายรอบและพระเจ้าก็ได้ช่วยเขา ให้ได้ผ่านพ้นในส่วนต่างๆที่ พระเจ้าได้ให้เขาเป็นพยานในค่ำคืนวันนี้ พี่น้องครับ ทุกครั้งในวันคริสต์มาส เป็นวันที่เราชื่นชมยินดีและเราก็พาญาติพี่น้องมาเพื่อที่จะมานั่งฟังเพลงร้องเพลงวันคริสต์มาสได้บรรยากาศวันคริสต์มาส แต่สิ่งที่สำคัญของวันคริสต์มาสก็คือองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเจ้าของวันเกิด และจากสิ่งนี้เองทำให้เรา จะมีจอยจะมีความสุขความชื่นชมยินดีหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์แวดล้อมไม่ได้อยู่ที่เสียงร้องเพลงที่ไพเราะมากมายหรือว่าไม่ได้อยู่ที่ความประทับใจหลายๆอย่างเกี่ยวกับการจัดฉากหรือการประดับประดา แต่สิ่งที่สำคัญในวันคริสต์มาสนี้ก็คือว่า เราได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าส่วนตัวแล้วหรือยัง เราได้รับเอาสิ่งดีที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราวันคริสต์มาสแล้วหรือยัง เราได้รับการของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่สำคัญที่สุดในวันคริสต์มาสแล้วหรือยังเพื่อที่เราจะมี A Joyful Christmas ในค่ำคืนวันนี้ ผมอยากจะนำเสนอ ครอบครัวแรกของโลก ที่พวกเขาได้ถูกสร้างจากพระเจ้านั่นคืออาดัมและเอวา ครอบครัวแรกของโลกนั้น คือพระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นจากดินพระเจ้าทรงปั้นเขาจากดินและพระเจ้าได้ทรงระบายลมปราณให้เขาและเขามีชีวิตมีวิญญาณ และสองคนนี้นะครับเป็นมนุษย์คู่แรกและเขามีลูกสองคนจริงๆเขามีลูกหลายคนแต่มีสองคนที่ถูกบันทึกไว้ ค่อนข้างจะชัดเจนว่าสองคนนี้เด็กสองคนนี้มีปัญหากันนะครับชื่อว่าพี่ชายชื่อว่าคายินและน้องชายชื่อว่าอาเบล เพราะเนื่องจากว่าคายินนั้นอิจฉาอาเบลที่พระเจ้าพอพระทัยและโปรดปรานอาเบลมากกว่าเขาก็เลยฆ่าน้อง นี่เป็นครอบครัวแรกและเป็นฆาตกรรมรายแรกของโลก รายแรกของโลกที่เกิดจากการอิจฉาเกิดจากความเกลียดชังเกิดจากสิ่งต่างๆที่เรียกว่ามนุษย์นั้นได้ตกลงไปสู่ความบาปและการตกลงสู่ความบาปนั้นเกิดจากพ่อแม่ของเขาคือแม่ของเขานั้นไปหยิบเอาผลไม้ ที่อยู่บนต้นไม้ที่พระเจ้าห้าม มากิน และแม่เขาจริงๆก็คือแทนที่จะเชื่อฟังพระเจ้าแม่เขาก็เชื่อฟังคำของมารซาตาน นี่คือฉากแรกของมนุษยชาติที่เกิดในโลกนี้ และพระเจ้าก็ได้ให้ชุด ซึ่งเป็นเสื้อหนัง ที่ให้เขาสวมใส่เพราะเนื่องจากเขาเกิดความละอาย ที่เขาทำบาปในเบื้องต้นนั้นเขาเปลือยกายอยู่นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงให้เขาและเขาไม่อาย แต่เมื่อเขาทำบาปเขาตกอยู่ในอำนาจของความมืดความบาปเขารู้สึกว่าตัวของเขานั้นก็ เปลือยกายและอายกันเพราะฉะนั้นเขาจึงเอาต้นมะเดื่อหรือใบมะเดื่อนะครับในรูปนั้นก็เป็นคล้ายๆกับใบกล้วยนะครับ แต่ว่าในพระคัมภีร์นั้นใช้ว่าใบมะเดื่อมาปกปิดร่างกายแต่การปกปิดร่างกายนี้เป็นการปกปิดที่ไม่ถาวรเพราะว่าใบมะเดื่อนั้นเป็นใบไม้ที่มันเหี่ยวแห้งและมันก็หดตัวและมันก็อยู่ไม่ทนพระเจ้าจึงทรงใช้ ฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งและเอาหนังสัตว์นะครับมาทำเป็นเสื้อห่มให้กับ ครอบครัวแรกของโลก เรามาดูครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งครับ ครอบครัวแรกของวันคริสต์มาสนะครับครอบครัวนั้นคือครอบครัวของโยเซฟมารีและพระเยซู ครอบครัวแรกของวันคริสต์มาส ผู้หญิงคนแรกที่เป็นเด็ก นะครับเด็กหญิง อายุประมาณ15ปี เมื่อทูตสวรรค์มาบอกเขาเกี่ยวกับ ว่าเขาจะต้องตั้งครรภ์และประสูติบุตรชายคนหนึ่งและเรียกชื่อของเขาว่าเยซู ผู้หญิงคนนี้คือมารี ในเบื้องต้นเขาเกิดความกลัวครับ เมื่อเขาเกิดความกลัวทูตสวรรค์บอกว่าอย่ากลัวเลย เพราะเด็กนี้จะบังเกิดและเรียกว่าวิสุทธิ์และพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาและเขาจะเป็นพระบุตรของพระเจ้า จากความกลัว มารีพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเธอนั้นเปลี่ยนเป็นความเชื่อ และเธอก็ยอมรับว่าสิ่งนี้เป็นพระบัญชาของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ความกลัวนั้นกลับกลายเป็นความเชื่อ สำหรับมารี พ่อของพระเยซูคือโยเซฟ โยเซฟนั้นแท้จริงแล้วเขารู้นะครับว่ามารีเป็นคู่หมั้นของเขา ตามธรรมเนียมของคนยิว มารีมั่นกับโยเซฟโยเซฟมั่นกับมารี การมั่นกัน แปลว่ากำลังจะเข้าสู่พิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้วกำลังจะเข้าสู่พิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้วแต่บังเอิญ ทูตสวรรค์มาบอกกับโยเซฟบอกว่าคู่มั่นของคุณจะตั้งครรภ์ โยเซฟเครียด และมีความกังวลเกิดขึ้นทันทีเพราะว่าเขายังไม่ได้มีอะไรกันกับมารีซึ่งเป็นคู่หมั้นของเธอของเขา ในขณะที่โยเซฟเครียดทูตสวรรค์ก็บอกกับโยเซฟ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในครรภ์ของมารีก็คือองค์วิสุทธิ์พระบุตรของพระเจ้าจะเกิดขึ้นอยู่ในครรภ์ของนางมารี จากความเครียดความกังวลพระคัมภีร์บอกว่าเขาคิดเรื่องนี้มากเลยทีเดียว และเมื่อเขาคิดเรื่องนี้ทูตสวรรค์ได้ไปบอกเขาและเขาก็มีความเชื่อเกิดขึ้น ทั้งสองคนนะครับคือมารีและโยเซฟ มารีนั้นเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความเชื่อ และโยเซฟเปลี่ยนจากความเครียดความกังวล มาเป็นความเชื่อดุจเดียวกัน ในชีวิตของเรา หลายๆครั้ง เมื่อเวลาเราเจอกับวิกฤตของชีวิตเราได้ฟังคำพยานชีวิตจากคุณศิรพร หลายๆครั้งอาจจะเจอวิกฤตชนิดต่างๆในชีวิต มันเกิดความกลัวขึ้นมามันเกิดความเครียดขึ้นมา มันทำให้เราขาดสันติสุขหรือความสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะทำไงดีให้เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความเชื่อให้เป็นความกล้าหาญเปลี่ยนความเครียดความกังวลนะครับให้เป็นการเชื่อฟัง จุดประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือพระเยซูคริสต์ ข่าวดีและข่าวประเสริฐอันนี้จะมาถึงชีวิตของมารีและโยเซฟไม่ได้หากว่าเขาปราศจากความเชื่อและความเชื่อฟัง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และคนสุดท้ายในครอบครัวแรกของวันคริสต์มาสนี้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องลองพิจารณาองค์พระเยซูคริสต์ของเรานะครับซึ่งบังเกิดในรางหญ้า พระองค์เกิด ตามความคาดหวังขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจากความคาดหวังนี้เองทำให้ผู้คนมากมายคาดหวังพระเยซูอย่างสูง พระเยซูต้องเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ เป็นพระราชาเป็นพระบิดานิรันดร์เป็นองค์สันติราช นี่คือสิ่งต่างๆที่มนุษย์และพระคัมภีร์ก็คาดหวังพระเยซูว่าสูงขนาดนี้ ถามว่าคนที่ถูกคาดหวังสูงขนาดนี้เขามีความสุขไหมครับ ในขณะเดียวกันพระเยซูก็เกิด ในรางหญ้าในโรงวัวซึ่งต่ำต้อย เกิดที่เมืองเบธเลเฮม ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆห่างจากเยรูซาเล็มไม่กี่กิโล และที่เราเห็นภาพของกุมารน้อยที่วางอยู่ในรางหญ้าแล้วก็จะต้องมีคนเลี้ยงแกะมีโหราจารย์3คนซึ่งมาเยี่ยมมาถวายเครื่องบรรณาการ สิ่งต่างเหล่านี้นะครับเราเห็นว่าพระเยซูนั้นบังเกิดในฐานะที่ต่ำต้อยที่สุด จากผู้ที่อยู่ที่สูงที่สุด ผู้ที่ รับการคาดหวังจากคนมากมาย สูงมากทีเดียวกลับกลายมาเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในรางหญ้าที่ต่ำต้อย มิเพียงแต่เท่านั้นพระเยซูเกิดท่ามกลางความโกรธ ความอิจฉาความริษยา จากผู้คนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มที่ห่างไปไม่กี่กิโล กรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นที่เป็นศูนย์รวมของการปกครองและศาสนา และกรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นศูนย์รวมของคนที่มีความรู้ความสามารถผู้นำทางรัฐบาลและศาสนา กรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็นที่อยู่ของพวกธรรมจารย์ฟาริสีและที่สำคัญก็คือมีกษัตริย์เฮโรดมหาราช จอมโหด กษัตริย์เฮโรดมหาราชเมื่อเขาได้ยินพวกโหราจารย์มา แล้วถามว่าพระกุมารที่จะบังเกิดมาเป็นกษัตริย์นั้นอยู่ที่ไหน กษัตริย์เฮโรดนั้นเกิดความโกรธและความอิจฉาขึ้นมาทันที ไม่เพียงแต่เท่านั้นอีกไม่กี่วันต่อมา เด็กมากมายในเมืองเบธเลเฮมและสถานที่ใกล้เคียงนะครับนำมาซึ่งความโศกเศร้าของพ่อแม่เพราะว่ากษัตริย์เฮโรดมหาราชนั้นก็ได้สั่งให้ฆ่าเด็กทุกคนที่อยู่ในบ้านเบธเลเฮมและในละแวกใกล้เคียงนั้น พี่น้องครับพระเยซูเกิด ท่ามกลางความคาดหวังที่สูงสุด พระเยซูเกิดในสถานภาพที่ต่ำต้อย พระเยซูเกิดท่ามกลางความโกรธความอิจฉาความเกลียดและความเศร้าโศกเสียใจของบรรดาแม่ทั้งหลายที่สูญเสียลูกของตัวเองไป และพระเยซูเกิดพระองค์อาจจะเป็นเด็กที่ถูกสังคมในเมืองนาซาเรตต่อมาที่พระเยซูเติบโตขึ้น รังเกียจและปฏิเสธก็เป็นได้ เราเห็นว่าเมื่อพระเยซูออกมารับใช้พระเจ้า ชาวนาซาเรตไม่ได้รับพระเยซูเลยแล้วชาวนาซาเรตบอกว่า เยซูคนเนี้ย แม้ว่าเขาจะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนเขาอยู่ที่นาซาเรตของเรา แต่เขาเนี่ยเป็นลูกของโยเซฟช่างไม้ไม่ใช่หรือ แสดงว่าคนในเยรูซาเล็มหรือนาซาเรตหรือแม้กระทั่งบ้านเกิดเมืองนอนที่ พระเยซูเติบโตขึ้นก็ไม่ได้ต้อนรับพระองค์เลย ท่านทั้งหลายครับ ครอบครัวแรกของวันคริสต์มาส กับครอบครัวแรกของโลกที่ผมยกมาให้พี่น้องฟังมันมีความแตกต่างกัน หน้ามือเป็นหลังมือ เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เราได้ยินคำพยานว่า แม้ว่าใครบางคนที่นั่งอยู่ที่นี่ หรือรวมทั้งตัวเราทั้งหลายรวมทั้งคุณและผมอาจจะ ได้ชื่อว่าเป็น christian มานานหลายสิบปี คุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายายของเราหรือบรรพบุรุษของเรานั้นเป็น christian มานานหลายชั่วอายุคน แต่ละอาจจะเป็นเบบี้ christian ในขณะที่เด็กเล็กๆอาจจะมีความเชื่อมากกว่าคนที่มีอายุมาก พี่น้องครับในค่ำคืนวันนี้ผมเชื่อว่าพระเยซูกำลังจะมอบของขวัญให้กับเราทั้งหลายแต่ละคน ผมเชื่อว่าพระเยซูกำลัง ทำพระราชกิจของพระองค์ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า ที่เราได้ยินได้ฟังคำพยานของเด็กเล็กคนหนึ่งและผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เชื่อพระเจ้ามาหลายสิบปี ผมเชื่อว่าพระเยซูกำลังทำพระราชกิจของพระองค์ผ่านทางพระวจนะ ที่กำลังกล่าวอยู่ พูดถึงชีวิตของพระเยซู ผมเชื่อว่าทั้งสองครอบครัว ครอบครัวของอาดัมและเอวากับครอบครัวของมารีโยเซฟและพระเยซูนั้น ทำให้เราเกิดบทเรียน ในขณะที่ครอบครัวแรกของโลกนั้นไม่เชื่อฟัง แต่ครอบครัวแรกของวันคริสต์มาสนั้น เชื่อฟัง เขาสามารถเปลี่ยนความกลัวความเครียดความกังวล สิ่งต่างๆทั้งหลายที่ไม่ดีกลับกลายเป็นสิ่งดีได้ เพราะว่าเขาเชื่อฟังพระเจ้า บทเรียน ในค่ำคืนวันนี้ หากเรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ เราสามารถรับความรักจากพระเจ้าได้ หากเรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ เราจะรับการอภัยโทษบาปและคืนดีกับพระเจ้าได้ หากเรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ เราจะรับการเป็นบุตรเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้าได้ หากเรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ เราสามารถรับพระพรแห่งการติดตามพระเจ้าตลอดชีวิตของเราได้ และบำเหน็จหลังจากความตายไปแล้วก็คือชีวิตนิรันดร์และบำเหน็จอีกมากมายที่เราไม่ได้ในโลกนี้ และจากความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เราสามารถรับชีวิตใหม่จากพระเยซูได้ พี่น้องทั้งหลายครับ จากสองครอบครัวนี้ ทำให้เราเรียนรู้อย่างหนึ่งครับก็คือสองครอบครัวนี้แตกต่างกันที่ความเชื่อความศรัทธา คำถามที่ผมจะถามพี่น้องในค่ำคืนวันนี้ว่าหากว่าท่านจะมีชีวิตที่แตกต่าง เราอาศัยอะไรครับ ผมอยากตอบว่าเราต้องเปิดจิตใจเปิดใจของเราออก และต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เราถึงจะมีประสบการณ์กับพระองค์เหมือนกับเด็กเล็กๆที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะมีประสบการณ์ที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อเขายิ่งโตขึ้นเรื่อยๆมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆเขาจะยิ่งรู้จักกับพระองค์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและชีวิตของเขาเมื่อรู้จักกับพระองค์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเขาจะรักพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อเขารักพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเขาจะรับใช้พระองค์เขาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะคิดถึงพระองค์เขาจะถวายชีวิตของเขาให้กับพระองค์ และนั่นคือสิ่งสุดยอดที่คนคนหนึ่งจะพึงมี ตอบสนองพระเจ้าของเราได้ พี่น้องครับ Joyful Christmas นั้นไม่ใช่อยู่ที่เครื่องประดับประดาหรือที่ดนตรีเพราะหรืออาหารอร่อย แต่ Joyful Christmas อยู่ที่พระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราหรือเปล่า พระเยซูนั้นเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของวันคริสต์มาสเราเปิดใจของเราต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่าคำว่า happiness กับคำว่า joy แตกต่างกันนะครับ happiness มันขึ้นกับสถานการณ์แวดล้อม ถ้าเพลงเพราะ อากาศดีๆคนที่อยู่ข้างๆน่ารัก มันอาจจะเกิด happiness ได้ แต่ในขณะที่สถานการณ์นั้นไม่เป็นใจ มันเกิด joy ครับ joy คือความชื่นชมยินดีที่ไม่ขึ้นกับสถานการณ์ เวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยคุณศิรพรมี joy ได้แม้ว่าจะไม่ happy เราทั้งหลายสามารถมี joy ได้ในความทุกข์ยากลำบากแม้ว่าเราจะไม่มี happiness ก็ตาม หรือว่าคนข้างๆเราไม่น่ารัก คนรอบข้างเราคนที่อยู่ในที่ทำงานของเราคนที่อยู่ในครอบครัวของเราอาจจะไม่น่ารักเท่าที่ควรแต่เรามีจอยได้เรามีความชื่นชมยินดีได้เพราะอะไรครับเพราะเรามีพระเยซูผู้ซึ่งประทานความชื่นชมยินดีความสุขเหนือชั้นให้กับเรา คำว่าจอยนั้นเป็นของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจของมนุษย์ พระคัมภีร์บอกว่าการ มีความชื่นชมยินดีที่มี ลักษณะที่ขนาดที่เกินความเข้าใจของมนุษย์นั้นจะคุ้มครองความคิด จิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราทุกอย่าง ให้เราสามารถที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่อสู้กับความทุกข์ยากลำบากต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หากว่าเรามีพระเยซูชีวิตของเราจะปลอดภัย ขอพี่น้องที่จะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ในค่ำคืนวันนี้ผมอยากจะเรียนเชิญพี่น้องที่จะสำรวจชีวิตของเราเอง ว่ามีอะไรในชีวิตของเราที่เราจะเปลี่ยนแปลงไหม มีอะไรในชีวิตของเราที่เราจะถวายให้กับพระเจ้า มีอะไรในชีวิตของเราที่อยากตอบสนองต่อพระองค์ ขอพี่น้องเปิดใจอธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงสดับฟังคำอธิษฐานของพี่น้องแต่ละคนเป็นการส่วนตัวได้ ขอพี่น้องที่จะสงบใจอธิษฐานบอกพระเจ้าถึงความต้องการในชีวิตของท่าน ไม่ว่าท่านจะต้องการสิ่งใดจากพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน พี่น้องครับหากว่าท่ามกลาง เรา อาจจะมีใครที่อยากจะถวายชีวิตให้กับพระเจ้า มีใครที่อยากจะเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิต มีใครปรารถนาที่จะสารภาพบาป ในสิ่งต่างๆที่ได้ทำมาในอดีต ขอพี่น้องที่จะอธิษฐานตามข้าพเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพงหลายขอบพระคุณพระองค์ ในค่ำคืนวันนี้ ข้าพงหลายได้เรียนรู้จากชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ ที่ได้เสด็จมาในโลกนี้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่บังเกิดมาเป็นมนุษย์ อยู่ในรางหญ้า อยู่ในโรงวัว ทรงบังเกิดในฐานะที่ต่ำต้อย แต่ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงเข้าใจข้าพงทั้งหลาย ผู้ทรงช่วยข้าพงหลายให้รอดได้ ข้าพงหลายขอสารภาพบาป ที่ได้ทำไว้ต่อพระองค์ ข้าพระองค์ขอสารภาพว่า สิ่งต่างเหล่านั้น แม้ว่าจะเป็นการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทำก็ดี ขอทรงโปรดยกโทษ ชำระล้างความบาป ของข้าพระองค์ทั้งหลายโดยพระโลหิตของพระองค์ ขอเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ขออัญเชิญให้พระองค์เข้ามาเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และข้าพระองค์สัญญาว่า จะติดตามพระองค์ ตลอดชีวิตของข้าพระองค์ ขอทรงโปรดรับ การถวายชีวิต ในวันนี้ ให้อยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ขอทรงปกป้องคุ้มครองอารักขา ชีวิตของข้าพระองค์ ให้อยู่ในพระหัตถ์ ของพระองค์ตลอดไป ข้าพระองค์กราบทูล ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับหากท่าน อธิษฐานเช่นนี้ ผมเชื่อว่าท่านอธิษฐานด้วยปาก ของท่าน ด้วยคำพูดของท่านและด้วยใจ หากว่าท่านมีความตั้งใจจริงที่จะอธิษฐาน ตามที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานนั้น ขอพี่น้อง ที่จะมาบอกกับผมเป็นการส่วนตัวหลังจากเลิกนมัสการในวันนี้หรือบอกกับทีมศิษยาภิบาลของเราก็ได้ เพื่อที่เราจะอธิษฐานเผื่อท่านต่อไปเพื่อที่ชีวิตของพวกเราทั้งหลายจะได้มีส่วนร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันในพระเยซูคริสต์ นี่คือสิ่งที่เป็นข่าวดีวันคริสต์มาสนะครับและซึ่งเป็นสิ่งที่นำความชื่นชมยินดีที่เหนือความเข้าใจเกินความคิดของเราในวันคริสต์มาสนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน